ในส่วนของกระทรวงกลาโหมสามารถลดงบประมาณของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศในส่วนของงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธใหม่จัดซื้ออาวุธผูกพันงบพัฒนาหน่วยได้มากกว่า สามถึงสี่ หมื่นล้านบาทด้วยกันซึ่งสามารถนำไปจัดซื้อวัคซีนแจกจ่ายให้ประชาชนหรือซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษาให้กับนักเรียน สิบสอง ล้านคนเพราะปัจจุบันกระทรวงศึกษาได้งบครุภัณฑ์ปีละ สองพันสองร้อย ล้านบาทเองส่วนใหญ่เป็นงบเงินเดือนครู กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายมงคลกิตต์สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ วันนี้กับผมจะขออภิปราย ร่างพระราชบัญญัติรายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ปัจจุบันเสถียรภาพการเงินของประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศ แปดจุดเจ็ดหก ล้านล้านบาทมีหนี้สาธารณะณวันที่ สามสิบ มีนา สองห้าหกสี่ แปดจุดเจ็ด แปดจุดสี่เจ็ดสอง ล้านล้านบาทถ้าณวันนี้ สอง เดือนผ่านมาแล้วก็น่าจะเพิ่มอีกประมาณ สามแสน ล้านบาท และณปัจจุบันรัฐบาลได้ออกพรกกู้เงินอีก ห้าแสน ล้านบาทซึ่งหนี้น่าจะชน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี พอดี ณ ปัจจุบันเรามีหนี้ครัวเรือนไตรมาสที่สี่ของปี หกสาม อยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์สอง ล้านล้านบาทคิดเป็นหนี้ต่อหัวต่อคนของคนไทยที่ลืมตาดูโลกคือ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อคน ณ ปัจจุบัน ถ้าเรานำหนี้สาธารณะ แล้วหนี้ที่ณปัจจุบันเรามียอดหนี้คงค้างที่ตราสารหนี้ภาครัฐออกไปทั้งหมด เก้าจุดเก้าศูนย์เก้าสาม ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นสถานะทางการเงินของประเทศไทยณวันนี้ โดยการนำทุนสำรองระหว่างประเทศลบด้วยหนี้ตราสารหนี้ที่ขายออกไปณปัจจุบันประเทศไทยเราติดลบอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่หนึ่ง ล้านล้านบาทด้วยกัน จากงบประมาณปกติปี หกสาม เราตั้งไว้ สามจุดสอง ล้านล้านขาดดุล สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้าน เก็บได้จริง สองจุดสามเก้าหนึ่ง ล้านล้านงบปี หกสี่ ตั้งไว้ สามจุดสองแปดห้า ล้านล้านขาดดุลบักโกกไป หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านซึ่งน่าจะขาดดุลมากกว่านี้เพราะเราประมาณการเจ็บจัดเก็บรายได้ สองจุดหกเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาทซึ่งขาดอีกสี่เดือน ปี หกห้า ตั้งไว้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านขาดดุลไป เจ็ดแสน ล้าน ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเก็บภาษีได้ประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเก็บได้ ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลเองได้ออก งบประมาณพิเศษเขาเรียกว่างบประมาณกู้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 หนึ่งคือพรกเงินกู้ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านชื่อเต็มก็คือพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านหมดไปแล้วครับ พรกฉบับที่สองคือพรกซอฟท์โลน เอส เอ็ม อี ห้าแสนล้านณปัจจุบันน่าจะหมดไปเช่นเดียวกันแต่ธนาคารแห่งประเทศไทยค้ำพรกฉบับที่สามพรก บี เอส เอฟ ดูแลตราสารหนี้สี่แสนล้าน ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนค้ำ ภาคเอกชนไม่ค่อยเข้าร่วมเท่าไหร่นัก สี่พรกช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประกอบการธุรกิจผลกระทบจากโควิดวงเงิน สามจุดห้า แสนล้านธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ค้ำออกผ่านไปเมื่อสัปดาห์ก่อน แล้วพรกฉบับที่ห้า เขาเรียกว่าพรกกู้ชนเพดานเขาเรียกว่าพรกให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินอีกห้าแสนล้าน มาช่วยสถานการณ์ระบาดโควิดรอบสาม วงเงิน ห้าแสนล้านหนึ่งคือสาม สามหมื่นล้านช่วยแก้ไขปัญหาระบาดโควิด สองเยียวยาชดเชยพี่น้องประชาชนสามแสนล้านฟื้นฟูเศรษฐกิจอีก หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น ล้าน ฉะนั้นแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในช่วงสองปีที่ผ่านมา จะใช้เงินจริงๆไปทั้งหมดประมาณ เก้าจุดห้าแปดห้า ล้านล้าน ไม่รวมเงินกู้อีก หนึ่งจุดห้า แสนไม่ไม่รวมเงินกู้อีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านซึ่ง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนี้ไม่รวมพรกซอฟท์โลน ห้าแสนล้านไม่รวมพรกหุ้นกู้ สี่แสนล้านไม่รวมพรกให้กู้ผู้ประกอบการอีก สามแสนห้าหมื่น ล้าน เบ็ดเสร็จปีหกห้า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์น่าจะใช้เงินไปกว่าประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์แปดห้า ล้านล้านบาทซึ่งเป็นไปได้สูงว่ามากว่าช่วงปลายปีนี้ปีหกสี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะขออำนาจสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแก้ไขพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังปีสองห้าหกหนึ่งเพื่อขยับเพดานจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นผมขอตั้งชื่อฉายารัฐบาลชุดนี้ว่ารัฐบาลชักหน้าไม่ถึงหลัง ทำไมถึงชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะว่าสามปีงบประมาณที่ผ่านมาเราใช้เงิน เก้าจุดห้าแปดห้า ล้านล้านแต่เราเก็บได้เพียง เจ็ดจุดเจ็ดเก้าสาม ขาดดุลปกติ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสอง บวกพรกกู้กู้อีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเพราะฉะนั้นรวมแล้วเบ็ดเสร็จเป็นรัฐบาลกู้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  สามจุดสองเก้าสอง ล้านล้านบาทสองปีเท่านั้น ปัญหาของประเทศไทยคืออะไร คือรายรับไม่พอรายจ่าย รายรับไม่พอรายจ่ายเกิดมาจากอะไรสถานการณ์โควิดก็ส่วนหนึ่ง ในช่วงปีหกสองเรามีรายได้จากการท่องเที่ยว สามจุดศูนย์หก ล้านล้านบาท เรากระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้การท่องเที่ยวแค่ สามถึงสี่ แสนล้านบาทเรายังขาดอีกประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาทซึ่งเป็นภาษีที่ เก็บเข้ารัฐน้อยลงไปกว่า สี่แสนล้านบาทรัฐบาลยังแก้ไม่ตก สองคือรัฐบาลไม่สามารถหารายได้จากส่วนอื่นจากสิ่งผิดกฎหมายที่ควรจะทำอาทิบ่อนสถานบริการหวยใต้ดินเงินทุจริตคอร์รัปชัน ที่อยู่ที่บ้านนักการเมืองข้าราชการประจำทหารตำรวจเจ้าที่ปกครองรับไปแทน สาม ปัญหาคือปัญหาณปัจจุบันการส่งออกประเทศไทยยังดีอยู่ยังบวกอยู่แต่ปัญหาคือเรามีน้ำไม่เพียงพอต่อพื้นที่เกษตรกรรมจึงทำให้เราไม่มีรายได้เพิ่มเติม โควิดสามรอบด้วยกันคือรอบแรกมีผู้เสียชีวิต สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คนตาย หกสิบ คน รอบสองเกิดจากบ่อน การนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาไม่กักตัว แล้วก็ทุจริตกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ ผู้ติดเชื้อ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า คนตาย สามสิบสี่ คน ระบาดรอบสามคลัสเตอร์ทองหล่อแรงงานต่างด้าวที่ไม่กักตัวรัฐบาลผมให้ผิดประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันติดเชื้อไปแสนกว่าคนแล้วตายไปเกือบพันคน เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาคืออะไรคือรัฐบาลต้องเร่งหาวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อประชากรทั้งหมดเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ณ ปัจจุบันเราฉีดวัคซีนไปได้แค่ประมาณ สามล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ คนเข็มหนึ่งและเข็มสอง เราพลาด การเข้าร่วมโครงการวัคซีน กระทรวงกลาโหมทั้งกระทรวงได้รับงบประมาณปีหกห้า สองแสนสามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านลดลงไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านสำนักงานปลัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านลดลงไป สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้าน กองทัพบก เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ลดลงไป หกพันหกร้อยสาม ล้านกองทัพเรือ ได้รับงบประมาณไป สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ล้านลดลงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้าน กองทัพอากาศได้รับงบประมาณไป สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่ ล้านลดลงไป หกร้อยแปดสิบแปด ล้าน กองบัญชาการกองทัพไทย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ ล้านลดลงไป หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้าน มาดูในวงเงินของกองทัพบกกองทัพบกรับงบไป เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก แบ่งเป็นรายจ่ายบุคลากร ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รับจริงคือ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ มาดู สองจุดหนึ่ง แผนงานด้านความมั่นคง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเป็นงบดำเนินงาน แปดพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านบวกงบลงทุน ห้าพันห้าร้อยสิบสอง ล้าน หนักไปในทางปรับปรุงหน่วยทหารดูแล้วโครงการดังกล่าวสามารถปรับลดได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะที่ผ่านมากองทัพบกไม่มีผลงานอะไรเลย มีผลงานอย่างเดียวคือปล่อยชายแดนให้มี ต่างด้าวเข้ามาโดยไม่กักตัวทำให้เกิดโควิดระบาดรอบสองรอบสาม มาดู สองจุดสี่ แผนยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน มีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการในการป้องกันประเทศ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้าน บวกงบราชการรับ สองร้อยเก้าสิบ ล้านซึ่งไร้รายละเอียดควรจะตัด ออกไปให้หมด สองจุดห้า แผนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาศักยภาพในการป้องกันประเทศและความพร้อมในการเผชิญคุกคามทุกมิติ สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านแบ่งเป็นดำรงสภาพกองทัพ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้าน รายจ่ายที่รับหน่วยงานรับจริง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบสอง ล้าน มาดูงบจัดซื้ออาวุธ งบจัดซื้ออาวุธรวมแล้วประมาณอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสอง ล้าน ทั้งยุทโธปกรณ์ปกติและยุทโธยุทโธปกรณ์ผูกพัน โครงการดังกล่าวควรชะลอทั้งหมดเพราะว่ามีเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามอยู่ด้วยกองทัพอากาศ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่ ล้าน จ่ายบุคลากร หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยรับงบประมาณจริง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง สรุปแผนยุทธศาสตร์ในการป้องกันศักยภาพในการป้องกันประเทศภัยคุกคามทุกมิติ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า ล้าน เป็นการดำรงสภาพกองทัพ เก้าพัน กว่าล้าน ซ่อมบำรุงแล้วก็จัดซื้อยุทโธปกรณ์ในการผูกพันผูกพันข้ามปีกว่า หกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบวกกับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้าน และโครงการเสริมสร้างศักยภาพกองทัพยุทโธปกรณ์อีก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน โดยเฉลี่ยแล้วประมาณตรงกลมๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน ควรชะลอไปทั้งหมด ฉะนั้นในสิ่งที่กองทัพต้องการกองทัพบกอยากได้อะไร อยากได้ยานเกราะสไตรเกอร์ อยากได้เครื่องบินโดยสารอยากได้ วี ที สี่ อยากได้ วี เอ็น หนึ่ง กองทัพเรืออยากได้ ลำที่สองลำที่สามอีก สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านลำแรกจ่ายครบแล้วแต่ยังไม่ได้ กองทัพอากาศอยากได้เครื่องบิน ฝึกขับไล่ ที ห้าสิบ ที เอช อ่าแล้วก็ณปัจจุบันกำลังทยอยซื้อซึ่งถูกชะลอมากับมากับงบประมาณปีที่ผ่านมา สรุป จากการที่ผมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการจัดสรรงบประมาณไม่สอดคล้องกับความเป็นไปในสถานการณ์ปัจจุบัน ในส่วนของกระทรวงกลาโหมสามารถลดงบประมาณของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศในส่วนของงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธใหม่ จัดซื้ออาวุธผูกพันงบพัฒนาหน่วยได้มากกว่า สามถึงสี่ หมื่นล้านบาทด้วยกัน ซึ่งสามารถนำไปจัดซื้อวัคซีนแจกจ่ายให้ประชาชนหรือซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษาให้กับนักเรียน สิบสอง ล้านคนเพราะปัจจุบันกระทรวงศึกษาได้งบครุภัณฑ์ปีละ สองพันสองร้อย ล้านบาทเองส่วนใหญ่เป็นงบเงินเดือนครูและเงินอุดหนุนรายหัวนักเรียน และผมเองยังได้กล่าวถึงสถานการณ์ทางการเงินของประเทศว่าณปัจจุบัน ภาระหนี้สินของประเทศไทยหนี้สินล้นพ้นตัว ไร้ทิศทางในการแก้ปัญหาสร้างปัญหาไปเรื่อยๆไม่รู้จบ ไม่สนใจว่าหนี้ที่ก่อขึ้นจะมากกว่า จี ดี พี ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปซึ่งในอนาคตนี้ ซึ่งในอนาคตนี้ในอันใกล้นี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้หนี้ได้หรือเปล่าเพราะรัฐบาลชุดนี้คงไม่คิดจะใช้หนี้เพราะคงตายไปกันก่อนจงใจถ่วงปัญหาเพื่อหาผลประโยชน์ในการครองอำนาจนำชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นเครื่องสังเวยกว่าพันศพ โดยการผูกขาดในการนำเข้าวัคซีนจงใจให้ประเทศอยู่ในสภาวะเดินไม่ได้ เพื่อหาเหตุในการกู้เราอ้างประชาชนส่วนใหญ่มาลงทุนเพื่อคอร์รัปชันในการซื้อเสียงล่วงหน้า จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะรัฐมนตรีมีความสามารถในการสร้างหนี้อย่างเก่งกาจหาตัวจับได้ยาก แต่ไร้ซึ่งความสามารถในการหารายได้สิ้นดี ไร้ซึ่งความสามารถในการแก้ไขปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ประเทศชาติและประชาชนเสียหายอย่างย่อยยับ มีแต่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนตายเพิ่มขึ้นทุกวัน อาทิตายเพราะโควิด ตายเพราะวัคซีนมาช้า ตายเพราะอดตาย ตายเพราะหนี้สินล้นพ้นตัว ตายเพราะตรอมใจตาย ไร้อนาคต จนถึงอยากตายเพราะยังเห็นว่ามีชื่อนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะนี่คือความสิ้นหวังของคนไทยดังนั้นผมจึงไม่สามารถรับหลักการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกห้าได้ครับขอบคุณครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล